นางตานี ผีสาวพราวเสน่ห์ ดงกล้วยอาถรรพ์ กลางหมู่บ้านริมคลองที่ห่างไกลความเจริญ มีดงกล้วยตานีที่ขึ้นหนาทึบ จนแสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึง ชาวบ้านต่างร่ำลือถึง นางตานี ผีสาวพรายไม้ที่สถิตอยู่ในต้นกล้วยที่ออกปลีกลางลำต้น นางงดงามราวเทพธิดา ผิวนวลผ่องภายใต้สไบสีเขียวอ่อน ลอยอยู่ท่ามกลางใบกล้วยยามค่ำคืน แต่เสน่ห์ของนางมาพร้อมกับอาถรรพ์ ห้ามใครตัดต้นกล้วยที่นางสิงสถิตโดยเด็ดขาด นายศิลป์ชายหนุ่มชาวนาผู้ซื่อสัตย์แต่เป็นคนหนุ่มที่ใจกล้า ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง เขาต้องเดินผ่านดงกล้วยนี้ทุกคืน เพื่อไปเฝ้านาข้าว ยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านใบกล้วย เหมือนเสียงกระซิบที่ชวนขนหัวลุก คืนหนึ่ง ขณะที่นายศิลป์เดินผ่าน กลิ่นหอมหวานของดอกไม้ป่าที่ไม่คุ้นเคย ก็ลอยมาแตะจมูกเขา เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากความมืดมิด ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ นายศิลป์ถามเสียงสั่น เงาตะคุ่มหนึ่ง ปรากฏขึ้นจากกอหวายข้างต้นกล้วยยักษ์ เป็นหญิงสาวที่สวยสะกดใจ นางยิ้มบางๆ ดวงตาเป็นประกายในความมืด ร่างกายของนางดูเรืองรองภายใต้แสงจันทร์ อย่ากลัวเลยพ่อหนุ่ม ข้าชื่อนารี อาศัยอยู่ในดงกล้วยนี้มานานแล้ว เสียงของนางหวานหยดย้อยเหมือนน้ำผึ้ง เสน่หาในยามค่ำคืน ตั้งแต่วันนั้นนายศิลป์ก็ถูกนารีร่ายมนต์ใส่โดยไม่รู้ตัว ทุกคืนหลังพระอาทิตย์ตกดิน เขามักจะแวะเวียนมาที่ดงกล้วย และนารีก็จะรออยู่เสมอ นารีไม่เหมือนหญิงสาวทั่วไป นางรู้เรื่องราวในใจของนายศิลป์ทุกอย่าง รอยยิ้ม คำพูดอ่อนโยน และท่าทีที่อ่อนหวานของนาง ทำให้ชายหนุ่มหลงไหลจนโงหัวไม่ขึ้น นายศิลป์เริ่มละเลยงานในนา ไม่สนใจชาวบ้านที่เตือนถึงอาถรรพ์ของนางตานี เขาไม่เชื่อว่านารีคือผี นารี เจ้าช่างงดงามเหลือเกิน ข้ารักเจ้า นายสินกระซิบขณะที่นารีกำลังป้อนกล้วยน้ำว้าหอมหวานให้เขา แต่ข้ามิใช่มนุษย์นะสิน ท่านไม่กลัวหรือ นางถามพร้อมรอยยิ้มซ่อนความเศร้า ข้าไม่สน เจ้าจะเป็นอะไรก็ช่าง ขอแค่เจ้าอยู่ข้างข้า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ นารีดูแลนายสินอย่างดี คืนไหนที่นายสินเหนื่อยจากงาน นางจะคอยนวดให้จนเขาเคลิ้มหลับไปในอ้อมแขนที่เย็นเฉียบของนาง ชาวบ้านต่างเห็นความผิดปกติ นายสินพรซูบลงอย่างน่าหาย แต่ดวงตาของเขามีประกายแห่งความรักที่น่ากลัว จันเพ็ญหญิงสาวที่แอบหลงรักนายสินมานาน เริ่มสงสัยในตัวนารี นางไปปรึกษาหลวงพ่อเถื่อน พระสงฆ์ชราผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ อาตมาเคยได้ยินตำนาน นางตานีจะรักชายใดก็ต่อเมื่อ เขาเป็นผู้ซื่อสัตย์ แต่ถ้าเขามีหญิงอื่น นางก็จะหึงหวง และเอาชีวิตผู้นั้นไปอยู่ด้วย หลวงพ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หลวงพ่อมอบสายสิญจน์อาคม และมีดหมอให้จันเพ็ญโดยกำชับว่าให้ซ่อนไว้ในกระเป๋านายสิน คืนต่อมานายสินไปหานารีตามปกติ แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ต่างไปจากทุกวัน ร่างของนารีดูโปร่งแสงกว่าเดิม สิน เจ้าซ่อนอะไรไว้ในย่าม นารีจ้องมองเขาด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป นายสินปฏิเสธ แต่นารีไม่เชื่อ นางเอื้อมมือที่เย็นชืดไปเปิดย่าม พลันที่มือของนางสัมผัสกับมีดหมอ นารีกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของนางสั่นเทาและเปล่งแสงสีเขียวจ้า ใบหน้าสวยงามบิดเบี้ยวกลายเป็นใบหน้าผีที่น่ากลัว ชุดสบายสีเขียวอ่อน กลายเป็นกาบเกลื่อยที่ผุพัง เจ้า เจ้าทรยศข้า เจ้าเอาของต่ำมาที่นี่ทำไม เสียงของนางแหลมสูงจนบาดแก้วหู นายสินตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เขาทรุดลงกับพื้น ในที่สุดเขาก็เห็นความจริง นารีคือผีตานีที่รักและหึงหวงอย่างบ้าคลั่ง
นารีในร่างผีพุ่งเข้าใส่ในศิลแต่ทันใดนั้นจันเพ็ญก็วิ่งออกมาจากความมืด นางคว้ามีดหมอขึ้นมาตั้งรับ หยุดนะ ปล่อยสินไปเถอะ จันเพ็ญตะโกนฮึพวกมนุษย์เนรคุณ เจ้าเป็นใครถึงกล้ามาขวางความรักของข้า นารีเหวี่ยงพลังอาถรรพ์ใส่จันเพ็ญแต่พลังนั้นถูกต้านทานด้วยสายสิญจน์อาคมที่ผูกรอบต้นกล้วยใหญ่ หลวงพ่อเถื่อนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพระคาถานำไม้เท้าเคาะไปที่โคนต้นกล้วย นารี วิญญาณพรายไม้ เจ้าสร้างกรรมด้วยความรักที่ผิดมนุษย์ จงกลับไปอยู่ในภพภูมิของเจ้าเสียเถิด นารีกรีดร้องอย่างเจ็บปวดอีกครั้ง ร่างของนางค่อยๆ สลายกลายเป็นควันสีเขียวที่วนรอบต้นกล้วยยักษ์ ใบหน้าสุดท้ายของนางเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ก่อนที่ควันนั้นจะจางหายไปในความมืด นายสินรอดชีวิต แต่เขาก็ตกอยู่ในอาการซึมเศร้าและหวาดกลัว เขาตระหนักว่าเสน่หาอันหอมหวานนั้น คือกับดักที่เกือบทำให้เขาต้องสูญสิ้นชีวิตไปตลอดกาล วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านและหลวงพ่อเถื่อน ได้ทำพิธีตัดต้นกล้วยตานีที่สิงสถิตของนางตานีทิ้ง และเผาทำลายเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ นับแต่นั้นมา ดงกล้วยแห่งนั้นก็ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอีกเลย นายศิลป์แม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็ไม่เคยลืมรอยยิ้มและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และอาถรรพ์ของนางตานี นารีตานี ผีสาวพราวเสน่ห์ที่เกือบพรากชีวิตเขาไปเพราะความรักที่แรงกล้า และเรื่องราวนี้ก็ถูกเล่าขานสืบไป เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่อันตรายในยามค่ำคืน